บ่ได้ ขอบน้ำที่มันขวางทางที่เอามีทางน้อยงามต่อไป บางทีมันก็มีเหนื่อยล้า กลับห้องมามันก็น้ำตาไหล สิให้แห้งจังได ก็ทนเฮามันบ่ได้ คือเขา หนักหรือเบาก็ต้องสู้ คนที่รู้คือตัวเรา บ่เคยแคร์กับคำที่ว่าว่าเฮามันกระจอกสิอยู่บนฟ้า ขอบน้ำที่มันขวางทางที่เอามีทางน้อยยังต่อไป บอกบังคับดูแคลนบ่มีแผนสำรองหัวใจ สิยังให้ไปฮอดฝันสิอยู่บนฟ้า บ่เคยสนคำเว้าเพราะมันกินแทนเขาบ่ได้ ขอบน้ำที่มันขวางทางที่เอามีทางน้อยยังต่อไป บ่บังคับดูแคลนบ่มีแผนสำรองหัวใจ สิยังให้ไปฮอดฝัน แม้ว่าหนทางข้างหน้าสิเป็นจังใด
อยู่บนฟ้า อามเก่งมาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณ พุบพุบพุบ ถ้าถ้าปล่อยมันจะใช่ไหมคะ อ๋อออลองปล่อยได้ไหมคะ ออลองปล่อยโอ้ออทุบ หนักมากเลยค่ะขอบคุณนะคะพรุ่งนี้ขอหนักกว่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ วันนี้ขอบคุณเบื้องหลังด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณอเชษนะคะ พี่เลี้ยงหนูเองค่ะ เสียงปรบมือดังๆให้กับอเชษนะคะ ขอบคุณแม่ดอมด้วยขอบคุณ ขอบคุณแม่พึ่งด้วย ขอบคุณแม่แต๋วด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะวันนี้ขอบคุณพี่ๆสื่อด้วยนะคะแล้วก็คือต้องบอกเลยว่า ตั้งแต่เข้ากองหนูไม่เคยร้องไห้เลยเออเคยอยู่เป็นบางครั้ง แต่ไม่เคยร้องไห้ให้ใครเห็นเลยวันนี้ มันรู้สึกดีใจมากๆนะคะขอบคุณขอบคุณบอสด้วยขอบคุณป๊าป๊านวัดแล้วก็ขอบคุณ ดีใจวันนี้ดีใจที่พี่เบลกับพี่เชลมาดูเนาะจริงๆแล้ว เสียงปรบมือดังๆให้กับพวกเราแกนไว้ได้ไหมคะ
สมมงสมมงสมตำแหน่ง
ยื้อไหม
ไม่อยู่ไม่อยู่ สวยกว่าเดิมสวยกว่าเดิม
อ่ะ
ไม่หยือเลย
แม่บอกสวยอยู่ เศร้าไข่ก้อนลักษณะโอ้ยน้อง ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้คือจริงๆแล้วว่าขอบคุณนะคะ จริงๆแล้วบรรยากาศตอนนี้จริงๆแล้วมันก็พิเศษสำหรับคนที่ยังไม่มีแฟนเนาะมากับเพื่อนไม่ได้มากับแฟนขอมือหน่อยได้ไหมคะ
มืออาชีพ
ชวนกันต่อดีกว่าเนาะ ชุด ขอบคุณชุดจากนานาด้วยค่ะอ่ะ จวดๆค่ะอาจารย์คะ